ห่างกัน เมื่อไม่พบเธอ กลิ่นดอกไม้พัดล่องลอยจากท้ายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา ในวันวาน ความอบอวนมันค่อยๆส ขาดเลยคำรักจากฉันวอนสายลมเท่านั้นช่วยพัดไปบอกเธอเธอเธอ คนที่ ความเข้มแข็งที่ได้เห็นว่ายืนไว้ จะมีไหม คนคนนั้นมีไหมเนาะมีในงานไหมเนาะแม้ว่า
งานอะไรเนี่ย
งานแชมมูฟหัวหิน Station วันนี้เป็นวงมีนะวันแรก
งานมีกี่วัน
งานมี สาม วันค่ะ เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ก็จะเป็นวงมีน ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจะเป็นวง The Musketeer วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนจะเป็นวงซีลอ่ะ ใครอยากดูก็แวะมาดูกันได้ที่ด้านหลังของบลูพอร์ตหัวหินลาน ยี่สิบห้า ไร่นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่มไปเลย
คนเพียบเลย
นั่นน่ะน้องเสื้อลายใช่ไหม
น้องเสื้อลายสองคนนี้เหรอคะ
เสื้อขาว
โอเค น้องเสื้อขาวสองคนนี้นะคะ พี่จะถามว่าวันที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์นี้นะคะ ศิลปินที่จะขึ้นมาบนเวทีเป็นวงอะไร วงอะไรนะ วงซิลอ่ะขออนุญาตค่ะมอบ
คุณนายนั่งทำอะไร
เวลาที่เราตกหลุมรักใครสักคนนะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงทำให้เรารักเขาได้มากขนาดนั้นนะ แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า เรามองเขาด้วยความรักนะฮะ เขาน่ารักเสมอนะฮะเพลงนี้ทำไมก็
จะไม่ใช่แฟนให้แทนตัวเองว่าไง จะไม่ใช่แฟนให้แทนตัวเองแบบไหนโอ้แค่คนคุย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 แค่คนคุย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 ไม่มีสถานะ